สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้นั้นก็ยังคงยุ่งเหยิงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเปิดมาเจอหน้าฟีดข่าวแบบนี้นั้นผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียบเรียงแถลงเรียนไขตรงไหนก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นตอนแรกก็คิดว่าจะเลิกทำข่าวนายสุเทพแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันหลายวันเกินไปแล้วแต่ก็จะเดี๋ยวจะมีการมาแถลงเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านส่วนพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ตั้งวอลลุ่มแล้วนะเนี่ยโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโดยตั้งทีมเฝ้าระวังครับท่านมาแล้วเว้ยประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตั้งทีมเฝ้าระวังมอนิเตอร์ข่าวเท็จเอาผิดพวกใส่ร้ายโจมตีพรรคครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็ต้อง let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่มีการเลือกตั้งจากบัตรหนึ่งใบนะครับท่านผู้ชมแบบที่ที่เราไปเลือกตั้งกันรอบก่อนนั้นตอนนี้ก็ได้มีราชกิจจานุเบกษานะครับท่านผู้ชมมีการโปรดเกล้าไปเป็นที่เรียบร้อยนั้นก็ส่งผลให้สลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าช่องไหนเหมือนกันแต่ที่แน่ๆช่องนี้ไม่มีนะครับท่านเพราะว่าเป็นช่องปราศจากสลิ่มนั้นโดยตอนนี้ก็หลังจากที่มีการเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีสส บัญชีรายชื่อแบบปาร์ตี้ลิสต์นั้นหนึ่งร้อยนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยคนแล้วก็สส แบบเอ่ออะไรวะลืมเลยเว้ยอ๋อแบบแบ่งเขตนะครับท่านผู้ชมอีกสี่ร้อยที่นั่งนั้นก็ส่งผลให้พรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมจากอดีตคนนี้ก็หลงเข้ามาโผล่หัวกับบ้านในโทรศัพท์ของผมได้อย่างไรไม่รู้โดยการหลอกหลอนของระบอบทักษิณนั้นยังตามหลอกหลอนพวกสวะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้พวกนี้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยมามีทักษิณชินวัตรมานั้นก็ไม่เคยมีคำว่าไอ้ขี้พ่ายนำหน้านะครับท่านผู้ชมมาจนถึงทุกวันนี้โดยเลือกตั้งรอบที่ผ่านมานั้นพรรคเพื่อไทยก็ชนะนะครับท่านผู้ชมแต่เพราะประยุทธ์มันจิ้มไอ้พวกสวซึ่งประชาชนทั้งหลายถามว่าแปลว่าสวะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเพื่อมายกมือโหวตให้ตัวเองเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมถามถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผมนี่กล้าทำแบบนี้ไหมผมก็บอกว่าผมไม่กล้านะครับท่านผู้ชมเพราะพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นเก่งและผมก็ไม่กล้าทำแบบนี้ครับท่านเพราะว่ามันทุเรศเกินไปนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้เทพไทยเสนพงศ์รวมทั้งนายหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมมีการเลือกตั้งที่ใดนั้นมันก็แพ้อยู่ชั่วนาตาปีตอนนี้ก็เลยเริ่มออกมาแล้วครับท่านโดยเทพไทยที่ไม่ใช่ยาสีฟันนะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดอันนั้นเขาแปรงฟันดีวันเลือกตั้งตามกติกาใหม่ทำระบอบทักษิณคืนชีพนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรสำหรับไอ้นี้นะครับท่านมันจะกลัวจะแพ้ทักษิณชินวัตรอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาแม่มึงเอ้ยตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยเมื่อปีสี่สี่นั้นในพรรคนี้ก็ไม่เคยชนะอีกเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นที่ทุเรศสิ้นดีหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจโดยนายเทพไทยนะครับท่านผู้ชมอดีตกปปสลอดช่องนกหวีดตัวยงอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนั้นก็ได้มีหน้าออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมบอกว่า โพสต์ข้อความว่าระวัง ระวังอะไรหายมึงบอกไม่ใช่โอ้ยโทษโทษโดยระวังระบอบทักษิณคืนชีพหนีระบอบทักษิณเจอระบอบประยุทธ์แล้วมึงไปเป่านกหวีดเรียกมันมาทำไมหายอ๋อไม่มีเจอหนีระบอบทักษิณเจอระบอบประยุทธ์หนีระบอบประยุทธ์เจอระบอบทักษิณอีกรอบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้ตัวไหนเหมือนกันครับท่านอันนี้นอกเรื่องหน่อยนะเนี่ยไปเป่านกหวีดแม่มึงเอ้ยรถไม่หยุดไม่พอส่งผลให้ไอ้เบือกตู่นะครับไม่ใช่ประยุทธ์โผล่หัวกระบาลมาพร้อมกับรถถังนี่ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆส่วนตัวของนายเทพไทยนะครับท่านผู้ชมเชื่อว่าการเลือกตั้งตามกติกาใหม่จะทำให้ระบอบทักษิณคืนชีพมาอีกครั้งโดยที่ผ่านมาเราหนีระบอบทักษิณแล้วก็กลับมาเจอระบอบประยุทธ์และระบอบประยุทธ์ก็แก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้ระบอบทักษิณกลับคืนมาอีกแล้วก็ถามว่ามึงไปเป่านกหวีดทำแม่มึงเลยไม่ใช่โอ้ยก็จะทำให้ระบอบทักษิณกลับคืนมาอีกถือว่าเป็นวิบากกรรมของคนไทยและการที่รัฐธรรมนูญมีกติกาออกมาเช่นนี้จะโทษใครไม่ได้เลยนะเนี่ยนอกจากไอ้พวกนกหวีดใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยโอ้ยโทษทีตาฝาดจะโทษใครไม่ได้เลยนอกจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะประชาธิปัตย์อ่ะไม่ใช่เว้ยไม่มีไม่มีไม่มีประชาธิปัตย์ที่ผลักดันให้มีวิธีการคำนวณที่นั่งสสแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการยื่นดาบให้ศัตรูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการยกภาษาแม่มึงคิดว่าเท่หรือเปล่าไม่แน่ใจเล่นดัมมี่เรียกว่าตีโง่ให้เขาเองนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าตีโง่ให้เขาเองนั้นมันจะเกี่ยวอะไรกับไอ้โง่เล่นระเบิดหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากการหลอนทักษิณไม่หยุดยั้งครับท่านแล้วก็ตอนนี้สมชัยศรีสุริยากรอดีตกกตตอนนี้ได้เข้าพรรคของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นตอนนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมเมื่อวันสองวันก่อนนั้นก็ออกมาบอกว่าเนี่ยประยุทธ์เนี่ยที่ออกไอเดียระดับสั่งฝังชิปนะครับท่านผู้ชมแม่มึงไม่รู้ว่าชิปมันจะหายไปหรือยังนั้นโดยให้ทหารมาปลูกผักชีอะไรทำนองนี้นั้นนะครับท่านผู้ชมพลเอกเออเออใครแล้ววะเนี่ยอ๋อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านก็บอกว่าเนี่ยไม่อยากจะบอกว่าโง่อะไรประมาณนี้นะเออผมก็เห็นด้วยหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่มีการเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งนี้เพื่อไทยทิ้งห่างครับท่านหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เขาพลาดมาแบบนี้โดยสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตคำนวณผลเลือกตั้งปีหกสองชี้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพื่อไทยชนะพลังประชารัฐแน่นะครับแล้วก็แบบทิ้งห่างด้วยก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมโดยพลังประชารัฐนั้นมันจะมีพรรคไอ้พวกสวลอดช่องนะครับท่านผู้ชมมาโดยประชาชนไม่ได้เลือกครับท่านจิ้มมาโดยประยุทธ์ประวิตรนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีก็เป็นสิ่งที่ออกมาไม่เรื่อยๆไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนประชาธิปัตย์นั้นมันจะตั้งวอลลุ่มเฝ้าระวังการด้อยค่ามาอะไรมันก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เออไอ้เทือกครับท่านได้โผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยอันนี้ก็เรียกว่าห้าวันติดแล้วไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยหลังจากมีปัญหาเรื่องราคาราคาสั่งเรื่องคดีกบฏกปปสนั้นวันนี้ไอ้เทือกครับท่านก็ได้ขึ้นศาลฟ้องสิรวิทย์ช่วงเสนนะครับท่านผู้ชมตอนแรกเปิดมาดูข่าวนี้เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยนี่มันกูหรือเปล่าว่าเพราะว่าได้มีบรรดาประชาชน ทั้งหลายอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยไปเจอผมที่ม็อบผมก็อุตส่าห์ดีใจโดยพี่ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปไปแล้วก็เตรียมจะแอคอาร์ตแล้วนะพี่ใช่สิรวิทย์ช่วงเสนไหมผมก็อ๋ออันนั้นมันคนละคนนะครับท่านผู้ชมกลับกันอีกด้านหนึ่งคุณสิรวิทย์ช่วงเสนก็บอกว่าเนี่ยเออน้องนัทเป็นไงบ้างเขาก็บอกไม่ใช่เว้ยกูชื่อสิรวิทย์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปครับท่านแต่ที่แน่ๆต้องทำอย่างไรนั้นต้องอ่านข่าวต่อลืมไปยังไม่จบข่าวยังไงนั้นไม่ได้โดยนายสุเทพนะครับท่านผู้ชมขึ้นศาลฟ้องสิรวิทย์ช่วงเสนครับท่านหมิ่นประมาทในรายการอะไรสักอย่างโพสต์ข้อความอ้างสั่งทหารจุดๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาชนโดยมีคอระฆังไม่เอกสระอาอะไรทำนองนี้โดยเทือกครับท่านผู้ก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยขึ้นศาลไต่สวนคดีฟ้องหมิ่นสิรวิทย์ช่วงเสนหัวหน้ารวมพลังคนรุ่นใหม่โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทกล่าวอ้างว่าสั่งทหารให้จุดๆประชาชนนะครับท่านผู้ชมและปรับกระทรวงแลกงบอะไรต่างๆนานาส่วนคดีทุจริตการสร้างโรงพักปปชส่งฟ้องศาลฎีกานักการเมืองสามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับไอ้เทือกนะว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจสาเหตุที่ฟ้องสิรวิทย์ช่วงเสนนี้เออ ก็บอกว่าเนี่ยมีการมาใส่ร้ายตนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมว่าเออสั่งฆ่าอะไรเนี่ยว่าตนได้สั่งให้ทหารจุดๆประชาชนเสียชีวิตรวมสิบสองรายและข้อความดังกล่าวทำให้พรรครวมพลังประชาชาติไทยอะไรวะเนี่ยจ่ายเงินเพื่อจะได้งานกระทรวงการอุดมศึกษาซึ่งมีงบกว่าหมื่นล้านต่างๆนานาทำให้ด้อยศักดิ์ศรีนะครับท่านผู้ชมเป็นการด้อยค่าทำให้ได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงโอ้มีการเสื่อมเสียอีกแล้วเว้ยนึกว่าหมดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปทั้งนี้ไอ้เทือกครับท่านโดนและทนายความก็จะมายื่นอุทธรณ์คดีที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำคุกไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมเป็นเวลาห้าปีแล้วก็พร้อมกับต่างๆนานานี้ที่ไปร่วมในขบวนการลอดช่องสลิ่มนั้นนะครับท่านผู้ชมจำคุกห้าปีคดีกบฏกปปสด้วยอะไรต่างๆนานานั้นก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม let it be ช่างแม่มันไปเลยครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าด้านคุณสิรวิทย์ช่วงเสนนั้นซึ่งประชาชนทั้งหลายนั้นจำผิดจำพลาดมาว่าเป็นผมนี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเปิดเช้ามาครับท่านแม่ทักอย่างแรกเลยเฮ้ยนัดทำไมหน้ามึงคล้ายจังว่าเนี่ยโดนแล้วเหรอผมก็ดูอ๋อไม่ใช่นี่หว่าผิดคนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไอ้หมอไม้ชี้มาอีกแล้วหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ไม่มีข่าวครับท่านมีแต่ข่าวไอ้หมอวรงค์โผล่มาอีกแล้วโดยหลังจากที่มีการเลือกตั้งจากบัตรใบเดียวนั้นในปีหกสิบหรือว่าหกสิบสองหรือว่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการเปลี่ยนการเลือกตั้งใหม่นี้โปรดเกล้าเป็นที่เรียบร้อยนั้นนายวรงค์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะหลอนความพ่ายแพ้ไม่อยู่จังหรือเปล่าเนี่ยได้มีการออกมาเสนอหน้าหรือจะไม่เสนอไม่แน่ใจบอกเจ็ดสิ่งที่จะเกิดตามมาหลังเปลี่ยนไปใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ มึงจะแพ้อีกแล้วใช่ไหมบอกฉันมาไอ้ไม่มี โอ้ยไม่มีนี่ว่ามึงจะแพ้ฉันไหมบอกฉันมานั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าต้องโชว์แค่นี้พอนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดสมมติอ่านข่าวนี้ต่อไปนั้นอาจจะทำให้ขาไกลๆผมค้างได้นะครับท่านผู้ชมเพราะสาเหตุมันมาจากการอ้าปากแล้วเมื่อยครับท่านก็จะเป็นคนๆไปนะครับท่านผู้ชมบางคนมีประโยชน์ผมก็จะอ่านแบบยาวๆหรือจะไม่ยาวนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้หากใครที่กำลังคิดถึงนายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับท่านผู้ชมขยับกรวยมีเรื่องต้องวงเล็บว่าเป็นกอไก่นะครับท่านอย่าไปเปลี่ยนเป็นคอควายเดี๋ยวความหมายมันจะเปลี่ยนปิดแยกแจ้งถนนวัฒนะอะไรต่างๆนานาเมื่อช่วงนาตาปีสมัยที่เทือกมา shutdown กรุงเทพ shutdown Bangkok แบงแขกอะไรนี้แต่นี้ครับท่านมันมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยนายสุวิทย์ทองประเสริฐครับท่านแต่เขาเขียนว่าอดีตพุทธอิสระนั้นก็ไม่รู้จะเรียกได้หรือเปล่าโดนสึกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมส่งทนายแจ้งเอาผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองลุงวนัสยากับพวกครับท่านโดยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาหาแสงกับหายแฟดอีกหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมอุ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านว่าสถานการณ์ของตอนนี้นั้นจะเป็นดาวรุ่งแล้วก็จะไปพุ่งลงเหวที่ไหนนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางนายสุเทพนั้นก็ออกมาบอกว่าเนี่ยประยุทธ์เนี่ยสุดยอดจริงๆเลยตอนนี้นี้เอ่ออนาคตข้างหน้านั้นจะสนับสนุนประยุทธ์เป็นนายกอีกหรือไม่นั้นไอ้เทือกในท่านผู้ชมก็ได้บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูตอนนั้นอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยเท่าที่ตัวเองดูนั้นรู้สึกว่าประยุทธ์จะเหมาะสมที่สุดนะครับท่านผู้ชมในการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นยังไม่มีใครมาเทียบได้ครับท่านแม่มึงเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโดย this is a chair that is a book ไอ้ควายไอ้ไม่ใช่ buffalo นั่นแปลว่าภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมแปลว่าควายไม่ได้เกี่ยวกันเมื่อกี้ผมลืมไปว่ากูต้องท่องภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเก่งเหมือนประยุทธ์แล้วก็จะชิบหายกันไปใหญ่ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเป็นเพราะอะไรส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมกระแสข่าวสังคมไทยว่าจะมีการยุบสภาแหล่ไม่ยุบสภาแหล่นั้นตอนนี้ก็อาจจะมีสิ่งออกมาบอกเหตุแล้วหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ประชานเอ้ยไม่ใช่เออถูกต้องแล้วนี่ว่าประธานสภาชวนหลีกภัยขออภัยเมื่อกี้สับสนครับท่านโดยบอกว่าอย่ารีบยุบสภานะประยุทธ์มึงออกไปก่อนไอ้เวรไม่ใช่โอ้ยโทษเอ้ยไม่มีโดยอย่ารีบยุบสภาชวนหลีกไฟเอ้ยไม่ใช่ชวนหลีกภัยฝากถึงรัฐบาลรอกฎหมายลูกเสร็จก่อนแล้วกฎหมายแม่มันเสร็จยังไงไม่ใช่รอกฎหมายลูกเสร็จก่อนวันมีปัญหานะครับท่านผู้ชมว่าบอกว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนยุบสภาอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้โดยชวนไฟเขียวไอ้ไฟเขียวที่ว่านี้ไม่ใช่ไฟเขียวเหลืองแดงนะครับท่านผู้ชมที่เราจะต้องปฏิบัติตามกฎจราจรเพราะอันนี้คือชวนหลีกภัยไฟเขียวเพราะมาจุร่างกฎหมายลูกนะครับไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่มีอันนี้ลูกก่อนเข้าวาระประชุมสภารอเออรัฐบาลเสนอคาดภายในเดือนธันวาคมนี้หวังว่าไม่ยุบสภาก่อนพิจารณาเสร็จเออวันมีปัญหานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีถ้าเกิดประยุทธ์ยังอยู่ต่อไปนั้นอาจจะมีปัญหาหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นเป็นที่ชื่นชอบอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านโดยในประเทศไทยนี้เดินไปที่ไหนก็มีแต่คนตะโกนว่า one two three four five อะไรสักอย่างนี้นะครับผมก็เดินไปสะกิดถามน้องน้องน้องบอกอะไรมึงมีอะไร บอกถามเมื่อกี้อะไรว่า one two three four five เนี่ยฟังไม่ออกเขาบอกอ๋อฝึกนับเลขภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่อนสุดท้ายนั้นมันไออะไรสักอย่างนึงเพื่อช่วยไอไอครับท่านอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับใครนะเว้ยเฮ้ยแค่ไอเมื่อกี้ฟังอยู่อย่ายิ้มก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมทั้งสิรวิทย์ช่วงเสนโดนนายสุเทพเทือกสุบรรณฟ้องหมิ่นประมาทเออขึ้นศาลไต่สวนคดีร้องสิรวิทย์จัดรายการหมิ่นแล้วก็บอกว่ายอมสลับกระทรวงแลกงบอะไรวะเนี่ยยื่นอุทธรณ์คดีกบฏกปปสเฮ้ยอันนี้ไม่ได้เต้าข่าวเองนะเว้ยเฮ้ยพวกลอดช่องดักฟังอย่าเพิ่งยิ้มอันนี้ก็เป็นเนื้อข่าวนะครับท่านผู้ชมส่วนเนื้อข้าวตอนนี้ต้องเก็บไว้กินก่อนครับท่านเศรษฐกิจดีไม่มีจะแดกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ชมที่หลั่งไหลเข้ามาอวยพรผมใน Facebook นั้นก็ลืมไปว่าเนี่ยเป็นวันเกิดของผมนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ผมยังหายใจเข้าอืมแล้วก็หายใจออกอยู่อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมยังไม่รีบด่วนตายไปในไม่ช้านี้ฉะนั้นหมอไม้ชี้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการผ่าผีผ่าศพนั้นอย่าเพิ่งนั่งยิ้มตอนนี้หุบยิ้มก่อนแล้วก็มาฟังข่าวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดีหลังจากที่เปิดมาเห็นภาพหมอพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเจอดอกแรกกูแทบจะกระแทกไปหลังบ้านเลยครับท่านล่วงเก้าอี้นี่ยังเรียกว่าน้อยไปหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ไม่มีข่าวหมอพรทิพย์ครับท่านเพราะว่าอาปากไปแล้วก็เมื่อยนะไม่รู้จะทำอย่างไรส่วนตอนนี้หากใครกำลังคิดถึงต้อมยุทธเลิศนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้รัชนกศรีนอกนั้นซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในทางขับเฮานั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีคนติดตามของไอ้รัชนกนี้เออแปดหมื่นเก้าหมื่นคนแล้วนะครับท่านผู้ชมในขับเฮานั้นส่วนต้อมยุทธเลิศอะไรนี่ก็น่าจะเป็นแสนกว่าแล้วส่วนของผมนี่ก็ร้อยกว่านะครับท่านผู้ชมโอ้ยไม่น่าจะเอาไปวัดกับพวกนี้เลยนะเนี่ยพวกของผมมันน้อยเกินไปครับท่านก็ได้มีปัญหาเรื้อราคารากระซังกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากไอ้รัชนกโพสต์ถูกต้อมยุทธเลิศตบหน้าแล้วก็อะไรสองทีสักอย่างหนึ่งอะตบหน้าสองครั้งโดดถีบหลังนัดเคลียร์ใจอะไรสักอย่างนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองจะเป็นอย่างไรไม่แน่ใจแต่ว่าในสถานการณ์ทางขับเฮานั้นก็รู้สึกว่าจะ top form มีลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมผมก็เออ add เป็นเพื่อนของเขาไปก็ยังไม่ได้รับการตอบรับนะครับท่านผู้ชมสงสัยผมอาจจะยังไม่ดังพอนะครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปจะเอามาขยายผลเพิ่มเติมนั้นแต่ก็ไม่ได้ขยายนะครับท่านผู้ชมอะไรของมันวะเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดีครับท่านโดยอะไรทำอย่างไรต่อไปดีนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจตอนนี้แลนสไลด์ทำได้นะครับท่านผู้ชมโดยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเชื่อเพื่อไทยได้เก้าอี้เพิ่มแลนสไลด์ทำได้ภาคใต้อาจมีเซอร์ไพรส์นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ต้องอย่าลืมเรื่องอย่างหนึ่งอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวคือประยุทธ์มันมีพวกสวะลอดช่องอยู่ในมือสองร้อยห้าสิบตัวนะครับท่านโดยถ้าเกิดสมมุติได้คะแนนเสียงสองร้อยห้าสิบกว่านี้อาจที่จะ เออประยุทธ์ได้เป็นนายกแต่ถ้าเกิดสมมติเสนอหน้าร่างกฎหมายอะไรมานั้นก็อาจจะไม่ผ่านอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออบางทีอาจจะรู้ก็ได้ครับท่านแต่ต้องเก็บข้องงำไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ใครทั้งหลายแหละที่ไปด้อยค่าพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้มันตั้งทีมเฝ้าระวังแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเหมือนป้าข้างบ้านเลยนะเนี่ยแต่ว่าเขาเลี้ยงตัวอะไรสักอย่างไม่รู้นะเนี่ยเฝ้าระวังถามป้าเฝ้าระวังอะไรก็บอกว่าเฝ้าระวังเดี๋ยวมันจะมีพวกโจรเข้าบ้านนะครับท่านผู้ชมมีตะกร้อครอบอะไรสักอย่างนึงใส่ไปในปากของไอ้ตัวนั้นด้วยนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนที่ศิระเจนจาคะเคยบอกหรือเปล่าว่าให้หาตะกร้อไปครอบปากใครสักคนนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้แน่ใจครับท่านประชาธิปัตย์มาแล้วนะครับท่านผู้ชมตั้งทีมเฝ้าระวังมอนิเตอร์ข่าวเท็จเอาผิดพวกใส่ร้ายโจมตีพรรคครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติไม่ไม่ไม่ใส่เท็จนี้เป็นเรื่องจริงที่มันจะได้หรือเปล่านี่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมไข่ไก่ชั่งกิโลอันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายนะชื่นชมเพราะว่าผมชอบมากเดินไปตลาดแม่มึงเอ้ยเดินไปก็เรียกว่าเข็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมไปสะกิดแม่ค้าพ่อค้าบอกเฮ้ยแม่ค้าพ่อค้าเขาถามมีอะไรอีกมึงบอกเนี่ยผมจะซื้อไข่ไก่สี่ขีดครึ่งเขาบอกไปซื้อกับแม่มืออะไรประมาณนี้ผมก็สะเทือนใจเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกเขาไปว่าเนี่ยไม่รู้เหรอรัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยตอนนั้นนะครับท่านผู้ชมไข่ไก่ชั่งกิโลเขาบอกว่าไปใช้ร้านอื่นร้านนี้ไม่รับครับท่านผู้ฟังนี่ก็ลบความจริงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมโดยต้องขอขอบคุณสำหรับทุกความอวยพรในวันเกิดวันนี้ด้วยครับท่านโดยหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน